ซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แวะมาร้านไอติมจ้ะ มาซื้อไอติมให้ลูกๆเนาะ ขับรถกลับบ้านก่อนจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้เรามาถึงตลาดนัดกันแล้วจ้ะ ตลาดนัดของคนเม็กซิกันเนาะ เดี๋ยวขับไปดูข้างในจ้ะว่าเขาขายอะไรกันมั่งแต่ตอนนี้ตลาดจะวายแล้วจ้ะบ่ายสองโมงแล้ว ลูกๆก็เพิ่งตื่นอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวออกมากันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลมมาอย่างแรงเลยจ้ะน้องจนาตาบอกว่ามามิเดี๋ยวหนูเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวหนูถึงจะสวัสดี ตลาดวายแล้วยังวะ มาช้ากัน ชนะซีดัต น้องชบาจะมาซื้อแผ่นเกม นางบอกว่าเขาไม่ได้ขายตามห้างในร้านขายเกมจ้ะเพราะว่าเขาไม่ได้เหมือนเขาไม่ได้ผลิตอีกอะใช่ไหมล่ะ นางก็เลยมาซื้อกันนี่จ้ะ กับตลาดนัดด้วย คนใหญ่เลย อันนี้น่าจะยี่สิบเหรียญจ้ะ อืม นี่อาจจะยี่สิบเหรียญนางอยู่ตรงนู้น ชอบจริงๆก็เกม ดูร้านเสื้อผ้าเขากำลังเก็บเลยจ้ะกำลังพับเก็บเลย <laughs> สาวๆมาช่วยเขาเก็บของยังวะ เนี่ยเราจะมาซื้อผัก ผักกันเนี่ยจะถูกมากๆเลยจ้ะเนี่ย เราจะมาซื้อผัก
Cactus. What's that?
ลูกฟักแมวหรือเปล่าใช่ใช่ เราจะมาซื้อไอ้นี่จ้ะ เนี่ย หัวหอมหอมขาวจ้ะหอมหัวใหญ่ เราได้ไอ้นี่มาจ้ะหอมหัวใหญ่แล้วก็เฮ็ด สองถุงนี่เจ็ดดอลลาร์จ้ะ เดี๋ยวถึงจะไปเปิดให้ดูกับบ้านนะ เขาเริ่มเก็บของกันละ ผลไม้พวกผักจะมีหลายร้านเลย ร้านขายกับข้าวก็รถกับข้าวก็อยู่ตรงนั้น ดูกบจ้ะกบ เราจะพามาดูมะม่วงจ้ะ มะม่วงเปรี้ยว ผักกระถิน คือถังกะละมังจ้ะ นี่ก็เป็นผักต่างๆจ้ะ มันจะให้ดู โอ้มีมะพร้าวด้วย มะพร้าวอ่อน ตลาดวายแล้วจ้ะ มาซื้อของตลาดวายแล้วดูไปเลย เด็กๆพากันตื่นสาย เขาเปิดทุกวันอ่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ เนี่ยตลาดวายหมดแล้ว ดูร้านเสื้อผ้าของคนอ่ะเม็กซิกันจ้ะด้วย มีกำไลแขนอะไรเงี้ย กำไลแขน มีผักด้วย แตงโมลูกอะอย่างใหญ่เลยจ้ะลูกใหญ่จนหนากลัวน่ะ ใช่ไหมล่ะมันใหญ่เกิน so big เราจะเดินไปร้านผักตรงนั้นจ้ะ ร้านผักตรงนั้นอ่ะใหญ่เหมือนกัน ปกติอาจจะมีคนมาขายตรงนี้เต็มเลย ตลาดวายเลยจ้ะ สาวๆตื่นสายกัน ตลาดวายหรอ เขาจะให้ดูเขามีกระเจี๊ยบด้วยจ้ะ มีมะขามเปียกด้วยตรงนั้น นี่จ้ะร้านประจำของเด็กๆร้านขายไก่ย่าง แล้วก็ขนม ข้าวเกรียบ เด็กๆได้ไก่ย่างมาห้าไม้จ้ะ อ๋อตรงนู้นเราเห็นอ้อยด้วย เราเห็นมัดอ้อยตรงนู้นด้วยดูลำอ้อยจ้ะดู ได้ขนมของเม็กซิกันจ้ะเด็กๆเราก็พักของแม่ ไปละ
It has the whole manual still.
นางได้เกมจ้ะของอะไรบุกวีเหรอ วี
Sweet.
หนูซื้อมาเท่าไหร่ลูกแผ่นเท่าไหร่
Twenty dollars.
ซื้อมายี่สิบเหรียญจ้ะ ส่วนน้องเจนาตาหนูได้อะไรลูก ไหนให้ให้มัมมี่ดู เกมกดโอ้ยได้แต่ของเล่น คนเนี่ยจะได้แต่ของเล่นกับขนม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อมาแปดแปดดอลลาร์จ้ะ เราได้ก็ได้แล้วแม่ก็ได้ผัก ได้ขนมให้ขนมของเม็กซิกันเนาะคนเม็กซิกันจ้ะ เดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านกันก่อนตลาดวายเราเดี๋ยววันหลังจะมาเร็วๆมาแต่เช้า จะพามาดูจ้ะว่าเราได้อะไรมามั่งเนาะได้ขนมมานี่จ้ะ เราจะลองชิมให้ดู ขนมเนี่ยอร่อยมากๆเลยแบบไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเคยถามเขาหรอก เป็นภาษาสเปนเนาะ เป็นภาษาสเปนนี้จ้ะเราก็เลยจำไม่ได้ เนี่ย เราหักออกนะ เนี่ยจิ้ม
You can go for so, right?
ลูกมากินลูก น้องใช่ไหม
Mm-hmm.
น้องชบาชอบจ้ะอ่ะเอาลูกอ่ะ เราบอกก็ได้ หอมหัวใหญ่ มาถุงหนึ่งเราก็เฮ็ดถุงหนึ่งสองถุงนี่เราจ่ายไปอ่ะเจ็ดดอลลาร์จ้ะ แล้วก็มะนาวแปดลูกจ้ะหนึ่งดอลลาร์ แล้วเราก็ได้ไก่ไก่ย่างมาด้วยห้าไม้ ไม้ละ ไม้ละสองเหรียญห้าสิบเซนต์จ้ะ
Yeah.
เราจะใส่จาน
You wear something nice tonight.
ไม้ละสองเหรียญห้าสิบเซนต์
If not what you would normally wear to church, wear something a little nicer.
โอ้ดูซอส พ่อคุยกับลูกนี่เราจะให้ดู
You wearing a suit.
โอ้ยังหอมเลย
I don't know, unless you wear something else.
โอ้ไก่ ย่างยังหอมเลยจ้ะเดี๋ยวจะเอา ให้ลูกๆไปกินก่อนจ้ะ
You don't have any turkeys?
นี่จ้ะเราจะให้ดู ไก่ ไก่ย่าง
I'm full.
เดี๋ยวไปรีดจะชิม
Mm. Oh, that's good. Well, give me a plate. I will eat this whole thing.
น้องชบาถามว่ามามีมีข้าวไหม
Can I just have another?
ข้าวหมดจ้ะแบบไม่ได้หุงข้าวนะมื้อเช้าเนี่ย
Can I just get another?
Yes yes
No, come off.
น้องชบาจะเอากินก็ข้าว ลูกคนไทยจ้ะลูกคนไทยติดข้าว
Can you help me? Oh.
แม่ก็เลยบอกว่าข้าวหมดแม่ไม่ได้หุงมื้อเช้าเนี่ย
Because it's not coming off.
เกมที่นางซื้อมาวันนี้จ้ะ
What does Mommy do?